ว้าว จองโรงแรมกับเพจนี้ราคาลดลงครึ่งหนึ่งเลยเหรอเนี่ย แต่แปลกๆแฮะ เดี๋ยวลองเช็คกับแอปพลิเคชันตำรวจท่องเที่ยวประเทศไทยก่อนดีกว่า
先停一下
哦，为什么你怎么在这儿？
ถึงคุณจะพร้อมมาเที่ยวไทยแล้ว แต่มีหลายอย่างที่ไม่ควรทำ เพราะเสี่ยงโดนหลอก เสี่ยงอาชญากรรม และเสี่ยงได้รับบริการที่ไม่มีคุณภาพครับ
หู ประเทศที่3ที่อยู่ข้างประเทศไทยนี่สวยมากๆเลยนะคะ
เอ้า คุณจะไปต่อประเทศที่ 3 ด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ นายจ้างบอกให้ฉันไปลงเครื่องที่ประเทศไทยก่อน แล้วเดี๋ยวมีคนมารับไปต่อประเทศที่3ค่ะ รายได้ดีมากๆเลยนะคะ
ขออนุญาตนะครับ แบบเนี้ยมันเสี่ยงโดนลักพาตัวและเรียกค่าไถ่นะครับ แล้วยิ่งถ้ายึดเอกสารทางราชการหรือพาสปอร์ต แบบเนี้ยเสี่ยงมากๆ ห้ามทำโดยเด็ดขาดนะครับ
โอ๊ะ
โห อะไรครับเนี่ย หนักจังเลย
ห้ามเปิดนะคะ คนที่ฝากฉันมาบอกว่าห้ามเปิดโดยเด็ดขาดค่ะ
ไม่ได้นะครับ อย่าถือหรือรับสิ่งของจากคนแปลกหน้าเข้ามาในประเทศนะครับ เพราะเสี่ยงอาจจะเป็นสิ่งของผิดกฎหมาย คุณอาจจะโดนดำเนินคดีตามกฎหมายได้นะครับ โห ใครครับเนี่ย หล่อจัง
แฟนฉันเองค่ะ โทรมาจากประเทศไทยเลยนะคะเนี่ย 你好，宝贝。ฮะ เป็นอะไรนะ ได้เดี๋ยวโอนเงินให้เลย
อย่านะครับ คุณรู้จักกับเขามาก่อนเหรอครับ
ไม่ค่ะ แต่เราวิดีโอคอลด้วยกันทุกวัน
แบบนี้น่าสงสัยครับ
แต่ฉันรักเขา
แต่ตำรวจท่องเที่ยวห่วงใยคุณนะครับ เพราะสมัยนี้ เทคโนโลยีของมิจฉาชีพ มีการสลับหน้าหรือ Face Swap หลอกให้รักและโอนเงิน ต้องระวังกันให้มากขึ้นนะครับ
哇，太棒了！